ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดู DIY ประตูเลื่อนของพ่อผมนะครับ คิดมาประมาณ 3 เดือนได้แล้วแหละ ก็ บานเลื่อนก็ 250 บาท ตัดไปตอนที่พ่อผมกำลังจะไปเลย ไปดูกันเลย นี่ครับ พ่อผมทำเสร็จแล้วครับ นี่นะครับ คือบานเลื่อนที่พ่อผมทำคิดมา 3 เดือนนะครับ มันสำเร็จแล้ว มันอยู่ที่นี่แล้วทุกคน มันจะเลื่อนได้นะครับ ต่อไปทำอะไรต่อครับ ก็คือเราจะเก็บรายละเอียดนะครับ ทุกคน ส่วนนี้หน้าต่างบานนี้ยังไม่เสร็จครับ ทุกไอ้บานสองบานนี้ยังไม่เสร็จค่ะ บานนั้นเสร็จแล้วครับ เหลือสองบานนี้ครับ เดี๋ยว รอให้ผมทำหน้าต่างพ่อผมทำหน้าต่างเสร็จเดี๋ยวผมก็จะมาไอ้นี่ครับ ทาสีนะครับ นี่ครับ นี่นะครับวิว นี่ก็มีเครื่องต่างๆ ที่พ่อผมเอามาซ่อมรถนะครับ บ้าน ผมซื้ออันนี้ราคากี่บาทครับ บอกท่านผู้ชมหน่อยครับ นี่นะครับ อันนี้ราคาประมาณ 250 ไอ้นี่อ่ะ250นะทุกคน ไอ้เนี่ย ไอ้นั่นอ่ะ 250 ไอ้นั่นผม ไอ้นี่มันไม่รู้นะครับ มันอันละกี่บาทเนี่ย ไอ้เนี่ยไม่รู้ ก็ถ้าใครอยากดูคลิปไปเรื่อยๆ ก็กระโดดเอ้ย ขออภัยนะครับ เอ้ย ขออภัยครับ ถ้าใครอยากดูคลิปแบบเต็มๆตอน แบบรู้ว่าผมลงคลิปวันไหนอ่ะ ให้ทุกคนไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ